โอ้โหดูความเปื่อยดิครับ
เออ ยังไม่ทันออกแรงเลยอ่ะ
อือหือ
อาจจะออกแรงบ้างอาจจะอ่อนแรงกับเคียงเคียงบ้าง
เอ้ยพอก่อนพอดี ลุยครับ
เลยค่ะ อืม
เปื่อยมากเลยเนาะ
เปื่อยและเข้มข้นเลยแล้วน้ำมันเข้าไปในเล้งเลยอ่ะ
ในเล้งเลยใช่แล้วบอกว่าไม่ต้องออกแรงเลยอะแค่เอาลิ้นดุนๆก็เนื้อก็แบบ
อืม
ขาดแล้วว่าโอ้โหดูความเข้มข้น
จริงเฮ้ยนุ่มจริง นุ่มมากนี่เขาจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้มไว้อย่างนานอ่ะ
นุ่มสุดๆอ่า นานแน่นอน โอ้สุดยอดไหม
เน้นกินต้องเปื่อยๆนะโอ้
โอ้พอดีดูดิ
จะไม่ทันจะใช้ออกแรง
เปื่อยมากๆอือหือ
จะไม่ทันออกแรงก็หลุดออกมา
หลุดแล้วครับราดพริกไปแบบนี้นะฮะ โอ้โห เปื่อยมากว่าดีจ๋า ลุยครับ อือหือ
ได้เลย
สุดยอดดีต่อใจมากๆมันมีความครบรสอ่ะเปรี้ยวหวานเค็มแซ่บลงตัวมากๆและนี่ดูตีนดูตีนอือหือ
ดูซิว่าเปื่อยไหม
ลุยครับ อืม
ตอนนี้เราอยู่ราชพฤกษ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คุณวดีบอกอยากได้แซ่บมากินอะไรวันนี้
อยากกินของแซ่บมากินเล้งแซ่บจ้ะ
อ่าไป ร้านนี้นะครับร้านพี่เก่งเล้งแซ่บส้มตำอาหารอีสานไปเลยครับ
มาแล้วครับไข่ข้นของเราล่าลงไปแล้ว ซอสสุกี้ลงไปแล้วนะครับ ตามด้วยกุ้งนะฮะผัด อือหือ นี่ฮะข้าวหน้าไข่ข้นราดซอสมันกุ้งนะครับไข่เค็มด้วยแล้วก็มีหมูกรอบ
จานมากมายนะคะเดือดเดือดเยิ้มๆนะคะมาที่จานแรก
ร้านพี่เก่งเล้งแซ่บนะครับข้าวหน้าไข่ข้นกุ้งกระเทียมนะครับราดซอสสุกี้ครับผม เวลากินต้องแบบนี
หน้าซอสสุกี้เหรอ
้ ใช่โอ้โหแล้วไข่ข้นมันนุ่มมากเลยอะว่าดีอือหือ
เขามีข้าวไข่ข้นแบบหลายหน้ามากเลยนะ
เวลากินนะฮะ โอ้โหดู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 
ราดหลายสิ่ง
ใช่ครับจิงกาเบลมากลุยฮะ
มีแบบไข่ข้นปลากระป๋องยำปลากระป๋องก็มีนะ
อืม อร่อยมาก โห
มีน้ำรสเลยเหรอ
ซอสดีมากเลยว่าดีอือหือ เฮ้ย เป็นเมนูที่อร่อยเกินต้านมากดูดิ ไข่ข้นเยิ้มๆแล้วกุ้งกรอบๆเด้งๆอือหือกุ้งกระเทียมหอมอืม
แล้วซอสสุกี้นะ ซอสสุกี้คือซอสเอ่อคู่ชาวไทยเรานะคะ
ลุยครับ อืม
เป็นเอกลักษณ์ของชาติอย่างแท้ทรู
อืม โห เข้ากันมาก
อ่ะขายไม่ทันเลยค่ะคุณ
อืม
เรามีอีกจานหนึ่งนะคะเป็นข้าวไข่ข้นเช่นกันแต่เป็นไข่ข้นอะไรคะคุณ
ซอสมันกุ้งไข่เค็มแดงครับ นี่ฮะนี่แล้วมีหมูกรอบด้วย อืมหมูกรอบดื้อๆอยู่ข้างบนแบบนี้นะฮะ เวลากินนะฮะ
บ้าบอมาก
บ้าบองจริง นี่เวลากินนะ โอ้โห ซอสมันจุ้งนะฮะ
อืมดูความสั่นของหมูนะคะ
นี่นะฮะ สั่นของมือครับไม่ใช่ของหมู
เอาล่ะ
ลุยครับ
อื
อืม
ได้ยินเสียงความกรอบของหมูกรอบเลยนะคะ
อืม เฮ้ย ซอสดีมากพอดี
ไอซอสมันกุ้งเนี่ยเหรอ
อืม โอ้โห มันเข้ากันมากเลยอ่ะจะบอกว่าไข่ข้นนี่มันแบบเป็นการตัดรสชาติที่ดีจริงๆเลย
นัวนัว
มันนัวมันนัวจริงๆอือหือ ลุยครับ โอ้โห หมูกรอบดีมาก
อ่าอันนี้คืออะไร ตำตีนไก่แหละ
เออ ตำตีนไก่ ตำตีนไก่ใส่ปลาร้าสตอเออ อือห
มีทั้งปลาร้ามีทั้งสตอนะจ๊ะ
ื อ
สบายใจละ
มีทั้งตีนนะฮะกบๆไป
ช่วงนี้เฮียเคียนต้องโดนตีนบ่อยนะคะ
ใช่ครับ คืนนี้คืนนี้คืนนี้โดนตีนเลยฮะคืนนี้ อือหือสตอ มาฮะสตอตือมา
คุณกินแต่สตอเลยเหรอ
ใช่ครับนัวสตอเลยมาลุยครับ อือหือ
ปลาร้าเด็ดเหรอ
จะบอกว่าร้านนี้ เป็นวิธีเก่งมากที่หาเจอ เฮ้ย ดีต่อใจมากๆมันมีความครบรสอ่ะเปรี้ยวหวานเค็มแซ่บลงตัวมากๆแล้วนี่ดูตีนดูตีนอือหือ
ดูซิว่าเปื่อยไหม
ลุยครับ อืมเปื่อย
กรุบกรอบ
อือหือ
หนังเด้งดึง
อืม ดูดิ
เลิศ ไม่ต้องดูค่ะนั้น
โอ้โห ว่าดี
ทำไมคะ
ฉันบอกเลย
เธอต้องรักฉันให้มากนะฉันหาสรรหาของกินใดๆให้เธอ
โอ้ฉัน ฉันรักเธอสุดหัวใจแล้วที่รัก โอ้โหแล้วดูเส้นดูเส้น เส้นขนมจีนนะฮะ
อืมกับน้ำปลาร้านะคะ
กับน้ำปลาร้าคักๆแบบนี้นะครับเข้ากันเข้ากันลุยฮะ อือหือ
และเมื่อร้านเขาชื่อพี่เก่งเล้งแซบเราจะไม่สั่งเล้งได้อย่างไรนะคะ
ใช่ ได้ดูความข้นของเขาดิ
เราสั่งเป็นเล้งต้มยำน้ำข้นจริงเขามีเล้งต้มยำน้ำใสก็มีนะแต่เราอยากกินน้ำข้นในวันนี้
ใช่ฮะ ใช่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 
เพื่อความเดือด
แล้วนี่ฮะ ดูดูความข้นของเขา
แล้วดูพริกที่ลอยอยู่
น้ำข้นจริงๆนะฮะอือหือ โอ้โห
ได้เลยอ่ะ
ว่าดีแล้วดูความเปื่อยของเล้งเขา
ขอเออขอชมความเปื่อยของเล้งหน่อยเล้งกินต้องเปื่อยๆนะอู้
โอ้ว่าดีดูดี
จะไม่ทันจะใช้ออกแรง
เปื่อยมากๆอือหือ
แต่ไม่ทันออกแรงก็หลุดออกมา
หลุดแล้วครับราดพริกไปแบบนี้นะฮะ โอ้โห เปื่อยมากว่าดีจ๋า ลุยครับ อือหือ
ได้เลย
สุดยอด ว่าดี
ทำไมคะ
มันเปื่อยมาก
คุณเรียกด้วยชื่อดิฉันบ่อยมากค่ะ
เธอเก่งมากเธอหาร้านร้านนี้เจอติดอ่างเลยอ่ะพี่ดูดิ
แน่นอนค่ะ <laughs> อ่างอะไรคะคุณ
หมายถึงการพูดครับ
ออกการพูดนะคะ
อันนั้นลงอ่างฮะคนละคนละอ่างกันฮะฮะ
อ่าไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะคุณ
ลุยฮะ
คางคุณเริ่มเลอะแล้วนะคะ
โอ้โห สุดยอดมาก พี่เก่งเล้งแซ่บนะครับมาตำได้สุดยอดจริงตรงราชพฤกษ์ร้านนี้โอ้โหเมนูเป็นร้อยและเชื่อว่าเด็ดทุกเมนูจริงวันนี้แค่สี่เมนูคราวหน้ามาตำใหม่สุดยอดครับเด็ด